สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะครูองุ่นก็จะมาเล่าให้ทุกคนฟังนะคะ ว่าถ้าลูกอายุประมาณ 2-3 ขวบนะคะ แล้วลูกมีปัญหาเรื่องพูดไม่ชัดนะคะ เราควรจะทำยังไงดี วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะเข้าสู่นภัสแฟมิลี่บ้านแห่งความรู้สำหรับครอบครัวค่ะ วันนี้นะคะครูองุ่นก็จะมาเล่าให้ทุกคนฟังว่าถ้าเรานะคะมีลูกอายุประมาณ 2-3 ขวบ แล้วทีเนี้ยลูกเรามีปัญหานะคะ ก็คือว่าลูกเราอ่ะพูดไม่ชัดเลยนะคะ ไม่ว่าจะพูดภาษาไทย ภาษาอีสาน หรือภาษาอังกฤษหรืออะไรก็ตามแหละค่ะ แต่ลูกอ่ะพูดไม่ชัดเลยนะคะ พูดง่ายๆคือเสียงเขาจะเป็นเหมือนเสียงเด็กอะค่ะถ้าเป็นบ้านคนอีสานของครูองุ่นว่าวบ่ทอง <laughs> ครูองุ่นคิดออกแล้วว่าวบ่ทองนะคะ เหมือนเด็กอะว่าวบ่ทองประมาณแบบนี้นะคะ ก็คือพูดไม่ชัดแบบนี้เนาะนะคะ เราจะต้องทำยังไงนะคะก่อนอื่นนะคะ ครูองุ่นจะเล่าให้ฟังว่าธรรมชาติของเด็กนะคะ ธรรมชาติของเด็กก็คือฟอร์มเสียงลักษณะของเสียงของเด็กแต่ละคนเนี่ยจะไม่เหมือนกัน เด็กบางคนน่ะพูดชัดมาตั้งแต่เริ่มต้นเริ่มแรกเลยที่เริ่มพูดนะคะ แต่เด็กบางคนน่ะการที่เขาจะพูดอะค่ะคือเขาไม่ได้พูดชัดมาตั้งแต่เริ่มต้นมันอาจจะมีปัญหาอย่างอื่นนะคะ อย่างเช่นปัญหาเรื่องลิ้นไหมหรือ รูปปากอะไรอย่างเงี้ยหรือการที่เขาแบบว่าพยายามเปล่งเสียงออกมามันอาจจะยังไม่ทำงานเต็มที่นะคะ อวัยวะต่างๆพวกในปากในช่องปากอะไรอย่างเงี้ยคือที่ทำช่วยให้เกิดการ ทำเสียงนั้นออกมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือมันยังไม่ได้สมบูรณ์เต็มที่นะคะบางคนอ่ะเด็กบางคนจะเป็นแบบนั้นนะคะทีนี้เราก็ต้องมาดูว่าลูกเราอ่ะน่าจะอยู่ในกรณีไหนถ้าเราเอาลูกเรานะคะไปเปรียบเทียบกับลูกคนอื่นที่อย่างเช่นว่าเด็กบางคนที่ครูองุ่นบอกเขาจะแบบสมบูรณ์มาตั้งแต่ทีแรกคือพอเริ่มพูดเขาก็เริ่มพูดชัดเลยอะไรแบบนั้นใช่ไหมคะแล้วเราก็เอาลูกเราไปเปรียบเทียบกับเขาเราก็จะรู้สึกกังวลว่าเฮ้ยทำไมลูกเราพูดไม่ชัดอะไรอย่างเงี้ยนะคะสิ่งที่ตามมาก็คือเราก็จะไปหาหมอใช่ไหมคะเราก็จะอ่านค้นหาข้อมูลมากมายเลยในอินเทอร์เน็ตนะคะเยอะแยะว่าเราจะทำยังไงให้ลูกเราพูดชัดเอ๊ะลูกเรามีปัญหาเรื่องการพูดหรือเปล่าการออกเสียงหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะครูองุ่นไม่ได้พูดถึงใครแบบคนอื่นไกลแล้วค่ะครูองุ่นนี่แหละนะคะครูองุ่นนี่แหละเจอปัญหานี้เองนะคะตอนนั้นลูกอายุประมาณแบบคือเริ่มตั้งแต่2ขวบมาก็เริ่มพูดไม่ชัดเลยประมาณ3ขวบก็พูดไม่ชัดอะไรแบบเนี้ยนะคะแล้วทีนี้ครูองุ่นด้วยความที่ครูองุ่นก็เป็นพยาบาลใช่ไหมคะเราก็จะรู้ว่าแหล่งที่ตรงไหนจะมีพาลูกไปหาหมอเฉพาะทางเกี่ยวกับเรื่องของการพูดพัฒนาการของเด็กอะไรอย่างเงี้ยครูองุ่นก็ไปเลยนะคะเอกชนก็ไปรัฐบาลก็ไปนะคะ ไปโรงพยาบาลดังๆก็ไปนะคะพาลูกไปแล้วนี้แบบไปแล้วเขาก็จะมีการทดสอบพัฒนาการว่าเอ๊ะลูกเราพูดไม่ชัดนี่เสียงไหนสมมุติว่าเขาก็จะกางกอไก่เลยคุณหมอกางมาเลยกอไก่ถึงฮอนกฮูกก็จะมีเสียงมาให้ลูกเราออกเสียงทีละคำทีละคำทีละคำดูว่าเสียงไหนที่เขายังออกไม่ชัดมันก็จะมีมาตรฐานของคุณหมอว่าถ้าอายุระหว่างเท่านี้เสียงอะไรบ้างที่จะพูดไม่ชัดหรือเสียงอะไรที่ควรจะชัดแล้วอะไรแบบเนี้ยนะคะครูหงุ่นจะเล่าให้ฟังว่าลูกของครูหงุ่นเนี่ยนะจากการประเมินนะคะ คือน้องผิงผิงเนี่ยเขาจะเป็นอะไรที่แบบประมาณแบบคาบเส้นนะคะคือเหมือนกับความจริงอ่ะสมมติว่ามันคือครูหงุ่นจำไม่ได้ประมาณช่วงอายุประมาณสัก4ขวบจะเข้า5ขวบเนี่ยนะคะคือมันต้องชัดพวกชอช้างพวกอะไรแล้วแล้วทีเนี้ยน้องผิงผิงก็ยังไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะคะ หมอเขาก็สงสัยว่าเอ๊ะเนี่ยมันจะมีปัญหาหรือเปล่าหรือพวกเสียงสอเสือเงี้ยอันที่จริงมันต้องชัดแล้วนะทำไมน้องยังไม่ชัดอะไรแบบเนี้ยนะคะก็พยายาม คือแบบเหมือนจะให้ฝึกว่าฝึกออกเสียงแบบนี้นะแต่ทีเนี้ยครูหงุ่นก็ไม่ค่อยได้ฝึกเท่าไหร่เพราะว่าครูหงุ่นก็ติดงานใช่ไหมคะไม่ค่อยได้พูดกับลูกหมายถึงว่าไม่ได้ฝึกการออกเสียงเฉพาะเสียงนั้นนะคะครูหงุ่นก็คิดอยู่ว่าเอ๊ะมันจะดีไหมถ้าเราแบบไม่ค่อยว่างเลยแล้วลูกเราจะเป็นยังไงอะไรแบบเนี้ยนะคะเราก็กังวลใจมากๆเลยครูหงุ่นก็เครียดมากๆเลยแล้วทีเนี้ยอยู่ดีๆนะคะวันดีคืนดีนะคะทุกคนครูหงุ่นจะเล่าให้ฟังพอลูกอายุจะประมาณ ลูกอายุ5ขวบนะคะอายุ5ขวบก็ประมาณอนุบาล2เนาะ อยู่ดีๆครูหงุ่นลืมเรื่องนี้ไปเลยนะคะลืมเรื่องว่าลูกมีปัญหาเรื่องพูดไม่ชัดแล้วหมอให้เอามาฝึกเรื่องการพูดของลูกอะไรแบบนี้หรือฝึกออกเสียงอะไรแบบนี้นะคะครูหงุ่นลืมไปสนิทเลยแล้วพอครูหงุ่นคิดขึ้นมาได้เฮ้ยตายแล้วเราต้องฝึกลูกนะเนี่ยเราเคยพาลูกไปหาหมอเรื่องนี้มาก่อนอะไรแบบนี้แต่พอนั่งมาฟังลูกนะคะพูด ไม่มีปัญหานั้นแล้วอะค่ะลูกไม่ได้มีปัญหาเรื่องพูดไม่ชัดนั้นแล้วคือคุณแม่ของครูหงุ่นนั่นแหละก็พาน้องผิงผิงนะคะไปเล่นที่สวนสาธารณะนะคะ แล้วทีเนี้ยคือตอนพาไปเล่นที่สวนสาธารณะในวันหนึ่งในวันที่น้องคือยังพูดไม่ชัดอะนะคะแล้วทีนี้คุณแม่ครูหงุ่นก็เลยมาเล่าให้ฟังถึงข้อมูลที่คุณแม่ครูหงุ่นได้ก็คือ มี เพื่อนในหมู่บ้านเดียวกันนะคะเขาบอกว่าอ๋อน้องพูดไม่ชัดอ๋อเป็นเหมือนลูกสาวเขาเลยเป็นเหมือนลูกสาวของเขาเลยตอนที่เด็กๆอ่ะอายุประมาณนี้นะ2 ขวบ3 ขวบ4 ขวบ5 ขวบนี่แหละก็คือพูดไม่ชัดเลยนะคะพูดไทยก็ไม่ชัดสำเนียงก็คือแบบพูดเป็นแบบเนี้ยแบบเหมือนออกเสียงอะไรก็ไม่ค่อยชัดถ้อยชัดคำอะไรประมาณเนี้ยค่ะแต่พอลูกเข้าอายุประมาณ6 ขวบ7 ขวบอ่ะหายเองเลยค่ะตอนนี้เห็นพูดจ๋อเลยแล้วทีนี้น้องคนนั้นก็มาคุยกับคุณยายก็คือคุณแม่ของครูหงุ่นคุณแม่ของครูหงุ่นก็มาเล่าให้ครูหงุ่นฟังว่าเนี่ยนะเขาก็เจอปัญหาเหมือนเราเลยตอนเนี้ยนะลูกเขาคุยชัดแล้วแล้วก็ยังมาคุยกับคุณแม่เลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบคุยเสียงสำเนียงอะไรก็ชัดเหมือนคนปกติเลยก็ไม่ได้เห็นมีปัญหาอะไรเลยอะไรแบบเนี้ยนะคะแล้วทีนี้ตอนนั้นครูก็คือแบบเหมือนฟังหูไว้หูแล้วก็คิดว่าเอ้ย คือลูกเขาก็อาจจะโชคดีเนาะอะไรอย่างเงี้ยก็คือไม่ได้เป็นอะไรแต่ลูกเรามันก็กังวลใจใช่ไหมคะยิ่งเราเป็นพยาบาลด้วยแล้วเราก็จะคือถ้าใครเป็นพยาบาลนะคะเราจะเข้าใจว่ารู้เยอะก็ยิ่งเครียดเยอะกังวลเยอะนะคะครูก็เป็นเหมือนกันแล้วทีนี้การที่เราแบบพาลูกไปหาหมอโรงพยาบาลเอกชนบ้างรัฐบาลบ้างโรงพยาบาลดังๆบ้างคือไปทุกที่การที่เราไปแบบนั้นมากๆแล้วมันจะทำให้เราเกิดการเสียเงินค่ะทุกคนนะคะเราจะเสียเงินทั้งค่ารถค่าเดินทางค่าไปหาหมอค่านัดแล้วเราต้องมาลางานอีกนะคะเราต้องลางานโดดงานบ้างอะไรบ้างนะคะสารพัดเพื่อที่จะพาลูกไปหาหมออะไรแบบเนี้ยนะคะ พอเอาเข้าจริงๆพออายุลูกประมาณสัก5 ขวบ6 ขวบอยู่ดีๆไม่รู้ว่าเสียงชัดขึ้นมาได้ยังไงกลับกลายเป็นว่าหายไปเองซะงั้นนะคะอาการพูดไม่ชัดนั้นหายไปเองซะงั้นนะคะวันนี้ครูหุ่นก็เลยจะมาเล่าให้ทุกคนฟังว่าถ้าตอนนี้ใครนะคะที่มีลูกอายุประมาณเท่านี้เหมือนที่ลูกครูหุ่นนะคะประมาณ2 ขวบ3 ขวบหรืออาจจะ4 ขวบ5 ขวบอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วมีอาการพูดไม่ชัดหรือคนชาว อีสานของเรานะจะบอกว่าว่าวทองนะคะเป็นเด็กว่าวทองแบบนี้นะคะคือมีอาการแบบนี้ไหมถ้ามีอาการแบบนี้นะคะแล้วเรากำลังกังวลใจอยู่นะคะครูหุ่นอยากจะบอกว่าให้เราใจเย็นๆไว้ผ่อนตัวเองไว้แล้วคิดไว้ว่านะคะมันอาจจะไม่มีอะไรนะคะเพราะอย่างที่ครูองุ่นเคยเห็นมีครูองุ่นนะคนหนึ่งที่สุดท้ายแล้วลูกก็ไม่ได้เห็นเป็นไรเลยคือเราเอาง่ายๆคือเรากระต่ายตื่นตูมไปเองอะค่ะเรากังวลไปเองทำให้เราเสียเงินเสียทองเสียเวลาอะไรมากมายอันที่จริงเราไม่ต้องทำอะไรก็ได้นะคะถามว่าครูองุ่นได้เอามาฝึกเหมือนที่คุณหมอให้ทำไหมก็ไม่ได้ฝึกเพราะว่าเราก็ยุ่งใช่ไหมคะถ้าบอกว่าลูกดีขึ้นเพราะว่าลูกฝึกตามที่คุณหมอบอกมันก็ไม่ใช่เพราะว่าครูองุ่นก็ไม่ได้ฝึกเลยจริงๆอะไรแบบนี้นะคะ ครูองุ่นคิดว่าคงดีขึ้นเพราะว่าสรีระร่างกายของเด็กพร้อมเองอะไรอย่างเงี้ยเสียงเขาพร้อมการเปล่งเสียงพร้อมมันก็เลยพร้อมไปเองอะค่ะ มีตอนที่ครูองุ่นนะคะศึกษาหาข้อมูลเนาะชนที่ลูกนะพูดไม่ชัดเขาก็บอกว่าเป็นเพราะว่าเราคุณพ่อคุณแม่ออกเสียงไม่ชัดก็เลยทำให้ลูกพูดไม่ชัดตามไปด้วยใช่ไหมอะไรแบบเนี้ยนะคะ คือครูองุ่นก็มานั่งนึกตัวเองนะว่าเอ๊ะเราอ่ะพูดไม่ชัดหรือเปล่าเราก็เลยทำให้ลูกของเราอ่ะพูดไม่ชัดตามไปด้วยครูองุ่นก็พยายามมาคุยกับลูกพูดเสียงให้ชัดขึ้นนะคะแล้วก็พูดกับลูกให้ช้าขึ้นนะคะแต่ครูองุ่นก็เลยไปถามคนอื่นๆนะคะลูกของเพื่อนหรืออะไรแบบนี้ที่มีปัญหาเหมือนกันเขาปรับยังไงเขาทำยังไงบางคนก็ไม่ได้ปรับก็คือคุยกันตามธรรมดาปกติปล่อยไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่สุดท้ายเราก็คือเด็กพออายุประมาณ6 ขวบ7 ขวบนะคะเด็กก็ดีขึ้นเองก็หายไปเองเพราะฉะนั้นเอาอย่างนี้แล้วกันนะคะถ้าท่านนะคะคุณพ่อคุณแม่คนไหนที่กำลังกังวลใจอยู่ตอนนี้ลูกมีปัญหาแบบนี้เนาะเหมือนที่ครูหุ่นเคยเจอเราจะพาลูกไปหาหมอก็ได้นะคะ ไปหาหมอปรึกษาหมอให้เราแบบหายกังวลใจนิดหน่อยอะค่ะ คือไปหาหมอแค่ที่เดียวพอนะคะ แล้วมานั่งลองพิจารณาดูอะไรอย่างเงี้ยว่าเราจะเอายังไง แต่อย่าเป็นเหมือนกระต่ายตื่นตูมเหมือนที่ครูหงุ่นเป็นเนาะครูหงุ่นมาเล่าให้ฟังเพราะว่าไม่อยากให้ทุกคนเป็นเหมือนครูหงุ่นแบบเที่ยวแบบไปหาแสวงหาทุกที่ที่ไหนดีก็จะไปอะไรแบบนี้มันทำให้เราแบบว่าเสียเงินเสียทองซะเปล่าบางทีอันที่จริงมันอาจจะไม่ได้เป็นอะไรก็ได้อะไรเงี้ยอาจจะไม่ได้เป็นอะไรมากก็ได้นะคะ ครูหงุ่นก็เลยแค่แบบมาเล่าให้ฟังเนาะนะคะ แต่ถ้าหากว่าบางคนที่แบบว่า เรารู้สึกว่าเฮ้ยลูกเราอาจจะมีปัญหาหรือเปล่าถ้าเราไปหาหมอแล้วนะคะสักครั้งหนึ่งแล้วหมอบอกว่ามีปัญหาจริงอะไรอย่างเงี้ยมันก็ถือว่าโชคดีไปเนาะนะคะก็ถือว่าดีอยู่การไปหาหมอก็ยังดีตรงที่คือเป็นการช่วยเราในการคิด วิเคราะห์ดูว่าเอ้ยลูกเราจะมีความผิดปกติอะไรไหมถ้ามีความผิดปกติเราก็จะได้แก้ไขได้ทันใช่ไหมคะอันนี้เป็นข้อดีแต่อย่าทำเหมือนครูองุ่นตรงที่แบบวิ่งไปทุกที่อะไรเยอะแยะมากมายเป็นเหมือนกระต่ายตื่นตูมคือเกินความจำเป็นนะคะถ้ามันเกินความจำเป็นคือเราวิตกกังวลเกินไปเกินความจำเป็นแบบนั้นนะคะครูองุ่นไม่อยากให้ทุกคนเป็นเหมือนครูองุ่นตอนนั้นครูองุ่นก็ฝากไว้เพียงแค่นี้นะคะวันนี้ก็เลยมาเล่าให้ฟังแบบนี้ค่ะถ้าหากใครนะคะสงสัยเรื่องอะไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ในคอมเมนต์ของครูองุ่นได้นะคะแล้วครูองุ่นก็จะมาไขข้อสงสัยให้นะคะงั้นเจอกันในคลิปใหม่นะคะคลิปหน้า ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามคลิปของครูองุ่นนะคะสวัสดีค่ะ